ตอนที่เก้าร้อยสิบเจ็ดการตอบโต้ของเหล่าทุกชั้นฟ้า ทรงกลมโลหิตสิบแปดลูกตกลงมากลิ่นอายกดขี่ปกคลุมพื้นที่ ซึ่งกลิ่นอายนี้ไม่มีผลต่อเซียนทุกชั้นฟ้าและทั้งหมดเรืองแสงสีแดงตอบสนองเท่านั้น ทว่าสำหรับเหล่าเซียนฝ่ายพันธมิตรที่พุ่งเข้ามาหาจิตใจทุกคนสั่นสะท้าน เซียนฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดรู้สึกถึงแรงกดดันเหนือล้ำราวกับทั้งโลกกำลังถูกบดขยี้มาจากทุกทิศทาง โลหิตไหลเวียนในร่างอย่างรวดเร็วราวกับเสียงทั้งหมดยกเว้นเสียงหัวใจเต้นถูกตัดออกไป กระทั่งภาพวิวทิวทัศน์ก็พร่ามัว ทรงกลมโลหิตสิบแปดก้อนนี้สร้างขึ้นจากโลหิตของตระกูลเซียนยุคโบราณกว่าหมื่นปี โลหิตค่อยๆถูกปรับแต่งไปเรื่อยๆจากพิธีเสียสละตลอดหลายปีจนกลายเป็นหนึ่งในสมบัติปกป้องประจำตระกูล ของชิ้นนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมากในโลกแห่งเซียนโบราณ ชื่อของมันคือลั่วฟู่ ลั่วฟู่คือภูเขาเซียนในยุคโบราณทว่าคืนหนึ่งภูเขาลึกลับก็ล่มสลาย เซียนทั้งหมดในภูเขาตายอย่างทารุณด้วยการถูกสูบโลหิต โลหิตรวมกันบนภูเขาลั่วฟู่และก่อตัวเป็นก้อนโลหิตตกว้างถึงพันฟุต นี่คือต้นกำเนิดของลั่วฟู่หลังจากนั้นเหล่าเซียนโบราณจำนวนมากก็เข้ามาศึกษาแม้จะไม่เข้าใจต้นเหตุ เพราะว่าเขาพอจะเข้าใจก้อนโลหิตขึ้นมาบ้าง ดังนั้นวิชาเกี่ยวกับโลหิตตะหลัวฟู่จึงเกิดขึ้นนับตั้งแต่นั้น อย่างไรก็ตามก้อนโลหิตนี้มีข้อบกพร่องร้ายแรงและมีอัตราก่อตัวไม่สูงนัก แม้มันจะมีพลังลึกลับแต่ก็ไม่สามารถหลอมรวมได้ พลังอำนาจของลั่วฟู่คือแรงกดดันหนึ่งลั่วฟู่ปลดปล่อยแรงกดดันหนึ่งชั้น ดังนั้นลั่วฟู่สิบแปดก้อนจึงก่อเกิดแรงกดดันระดับเหนือจินตนาการ อีกทั้งหากมีเสี้ยนผสานโลหิตบางส่วนของตัวเองเข้าไปในลั่วฟู่ เมื่อนั้นไม่เพียงจะไม่ได้รับแรงกดดันระดับบ่มเพาะแต่ละคนยังจะเพิ่มพูนขึ้นในช่วงเวลาอันสั้นอีกด้วย เซียนมารปีศาจทอมินสีหน้ามืดมนและกำลังจะพุ่งตัวออกไปทำลายลั่วฟู่ทั้งสิบแปดก้อน ทว่าขณะนั้นเทพโลหิตปรากฏตัวขึ้นมาจากความว่างเปล่าและขัดขวางอีกฝ่ายไว้ด้วยเสียงหัวเราะ ปรมาจารย์จงเฉินชี้ไปด้านหลังด้วยใบหน้านิ่งเฉยจุดที่ชี้คล้ายจะสามารถทะลุความว่างเปล่าไปได้ มันฉีกกระชากผ่านรอยแยกอวกาศที่ปกคลุมดินแดนตะวันตกและเข้าสู่อุโมงค์เชื่อมต่อดาราจักรทุกชั้นฟ้า ในดาราจักรทุกชั้นฟ้ามีเหล่าเซียนนับหมื่นคนกระตุ้นระดับบ่มเพาะขึ้นมาระหว่างพวกเขามีสิ่งของอยู่หนึ่งชิ้น ของชิ้นนี้คือเศษไม้ทว่าเศษไม้กลับกว้างถึงหมื่นฟุตและยาวแสนฟุต ไม้ทะลวงสวรรค์มันถูกอารามเทพอัศนีค้นพบเมื่อสามหมื่นปีก่อนข่าวลือว่ามันคือต้นไม้สวรรค์ที่ค้ำจุนแดน สวรรค์โบราณมีเพียงแดนสวรรค์อัศนีเท่านั้นที่เหลืออยู่โดยไม่บุบสลาย ส่วนแดนสวรรค์อีกสามแห่งสูญหายไปเนื่องจากการล่มสลาย พลังปราณสวรรค์อันทรงพลังพรั่งพรูออกมาภายหลังอารามเทพอัศนีค้นพบมัน พวกเขาจึงซ่อนเอาไว้ตอนนี้ถึงเวลานำมันออกมาเพื่อเป็นวิธีโจมตีฝ่ายพันธมิตรอย่างทรงพลัง เซียนนับหมื่นที่ล้อมรอบเศษไม้ยักย้ายต่างร้องตะโกนพร้อมเพรียงกัน เหล่าเซียนนับหมื่นผลักดันเศษไม้ยักย้ายไปข้างหน้าแม้กระทั่งเซียนเฒ่าเช่นบรรพชนตระกูลเซี่ยง และชายวัยกลางคนจากตระกูลกงซุนยังเข้าช่วยด้วย เศษไม้ยักย้ายมุ่งเข้าหาอุโมงค์ด้วยเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เศษไม้ยักย้ายค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นมาจนกระทั่งก่อตัวเป็นพายุ ผ่านอุโมงค์เข้าไปและปรากฏตัวในดินแดนตะวันตกของดาราจักรพันธมิตรเรียน มันเร็วมากจนเกิดเสียงหวีดหวิวสั่นความคิดผู้คนพลังอำนาจภายในเหนือล้ำเกินจินตนาการ ม่านกำแพงที่รอยแยกอวกาศสร้างขึ้นมาไม่สามารถทนรับพลังรุนแรงนี้ได้เลย ระลอกคลื่นจำนวนมากแพร่กระจายออกไปทุกทิศทาง ใจกลางระลอกคลื่นเป็นเศษไม้ยักย้ายพุ่งผ่านเข้ามาและเปิดเป็นเส้นทาง เหล่าเซียนฝ่ายทุกชั้นฟ้าจำนวนมากติดตามไปทั้งรอบด้านและด้านหลังเศษไม้ พุ่งเข้าสู่ฝั่งพันธมิตรเซียนด้วยจิตสังหารเต็มเปี่ยม สีหน้าท่าทางของเหล่าเซียนฝ่ายพันธมิตรซึ่งผ่านค่ายกลเคลื่อนย้ายเข้ามาจึงต้องเปลี่ยนไป พวกเขาต้องการหลบเลี่ยงแต่เนื่องจากเศษไม้มีขนาดใหญ่และเกิดผลกระทบมหาศาล จึงไม่สามารถหลบมันไปได้เลยแม้แต่คนที่อยู่ไกลๆยังถูกพายุจากกิ่งไม้นี้ดูดเข้าไป เซียนบางส่วนถูกเศษไม้กระแทกใส่ตรงๆร่างกายและวิญญาณดั้งเดิมแตกสลาย เหลือทิ้งไว้แต่หมอกโลหิตแต่เมื่อเทียบกับขนาดของกิ่งไม้โลหิตนี้เล็กน้อยไปเลย ลั่วฟู่คือสมบัติชิ้นแรกที่เหล่าเซียนทุกชั้นฟ้าเตรียมการเอาไว้และเศษไม้ยักย้ายนี้คือชิ้นที่สองแต่มันยังไม่จบ เศษไม้ยักย้ายเปิดเส้นทางผ่านม่านพลังที่รอยแยกอวกาศสร้างขึ้นระลอกคลื่นแพร่กระจายไปทั่วม่านพลัง เสียงคำรามสั่นไหวไปทั้งดินแดนตะวันตกโผล่ออกมาจากอุโมงค์ไปดาราจากทุกชั้นฟ้า เสียงคำรามฉีกผ่านดินแดนตะวันตกทำให้ฝ่ายพันธมิตรเรียนต้องสั่นสะท้านรุนแรง บางคนถึงกับโลหิตไหลออกมาจากรูขุมขนเนื่องจากแรงสั่นมากเกินไป สัมผัสรุนแรงออกมาจากอุโมงค์ดาวเคราะห์ยักย้ายปรากฏอยู่ข้างในระหว่างสองดาราจักร ห่อหุ้มด้วยควันสีขาวและประหลาดเป็นอย่างยิ่ง วินาทีที่มันโผล่ออกมาหมอกรอบดวงดาวหดลงอย่างรวดเร็วจนหายไปในที่สุด จากนั้นใจกลางดวงดาวเกิดรอยร้าวขึ้นหนวดนับไม่ถ้วนยืดยาวออกไปมันคืออสรพิษพิฆาตจันทร์ สายตาอสรพิษแดงฉานและเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวมหาศาลมีมากพอที่จะบ้าคลั่งได้แล้ว หนวดของมันโบกพริ้วไหวพุ่งออกไป ก่อน อสรพิษอ้าปากขึ้นมาพร้อมกับส่งเสียงคำรามเกิดแรงกระทบรุนแรงพุ่งออกไปเสียงคำรามเปลี่ยนเป็นพายุ และพุ่งออกไปในพริบตารอยแยกอวกาศจำนวนมากถูกผลักออกไปเหมือนเศษกระดาษ อย่างไรก็ตามขณะที่เสียงคำรามเข้าไปใกล้กับเศษไม้ยักย้าย ม่านสีเหลืองปรากฏขึ้นมาราวกับเปลือกไข่ยอมให้เสียงคำรามผ่านไหลไปด้านข้างโดยไม่มีการต่อต้าน เสียงคำรามของอสรพิษพิฆาตจันหนักแน่นจนทำให้อวกาศบุบสลายอวกาศเบื้องหน้าเศษไม้บิดเบี้ยว ชายชราผมขาวถูกบังคับให้ออกมาด้วยสภาวะย่ำแย่ ใบหน้าเขามืดมนยิ่งดวงตาคล้ายกับมองทะลุผ่านเข้าไปได้ เมื่อเขาเป็นอสรพิษพิฆาตจันตัวยักย้ายโผล่ออกมาจากอุโมงค์จึงล่าถอยโดยไม่ลังเล แต่ในจังหวะนั้นเศษไม้ยักย้ายก็เข้ามาถึง ชายชราคือหนึ่งในสี่เซียนฉายาเซียนต้นกำเนิดเต๋าสวรรค์ เขาถอนหายใจพลางส่ายศีรษะและล่าถอยเร็วยิ่งขึ้น ทว่าขณะกำลังล่าถอย บรรพชนตระกูลเซี่ยงและชายวัยกลางคนตระกูลกงซุนก็พุ่งออกมาจากเศษไม้ยักย้ายเข้าหาชายชรา สหายเซียนพันธมิตรทำไมถึงรีบเร่งหนีไปขนาดนั้นเล่า บรรพชนตระกูลเซี่ยงหัวเราะพลางสะบัดแขนสายลมสีแดงปรากฏขึ้นมาห้อมล้อมพื้นที่ห้าพันลี้ การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่เริ่มต้นขึ้นในเขตตะวันตกและเขตเหนือทั้งยังแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว การต่อสู้รุนแรงและมีสมบัติวิเศษมากมายห้ำหั่นกันไปทั่วสนามรบ ระลอกวิชามากมายแผ่กระจายและส่งผลกระทบไปทั่วดินแดน ช่วงระยะการสังหารอันโหดเหี้ยมนี้หากเซียนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดประมาทแม้เพียงนิดเดียวก็จะตายทันที อสรพิษพิฆาตจันดูเหมือนจะแยกความแตกต่างจากเหล่าเซียนทั้งสองฝั่งได้ มันสังหารเซียนฝ่ายพันธมิตรอยู่บ่อยครั้งแต่นานๆทีถึงจะโดนฝั่งตัวเอง ด้วยเหตุนี้เหล่าเซียนฝ่ายพันธมิตรจึงเสียเปรียบทันที ตอนนี้หวังหลินอยู่ในเขตตะวันตกร่างเล่ยจีหดลงไปมากจนเหลือเพียงสามสิบฟุตกำลังเปิดเส้นทางอยู่ เด็กหัวโตติดตามมาด้านหลังส่วนต้าซานยังคงสังเกตการโดยรอบด้วยสีหน้าเยือกเย็น ระหว่างทางพวกเขาพบเจอเซียนฝ่ายพันธมิตรหลายพวกเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาเห็นหวังหลิน สีหน้าแต่ละคนจะเปลี่ยนไปเนื่องจากระดับบ่มเพาะของกลุ่มหวังหลินพวกเขาหันตัวกลับและวิ่งหนีโดยไม่ลังเล แต่มีอยู่หลายคนคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งเพียงพอหรือคิดว่ามีคนมากเข้าสู้ พวกเขาโจมตีกลุ่มของหวังหลินแต่ทั้งหมดก็ถูกหวังหลินฆ่าโดยไม่มีข้อยกเว้น กลิ่นคาวเลือดปกคลุมเส้นทางผ่านเขตตะวันตก ยิ่งเขาไปไกลมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเจอพวกเซียนฝ่ายพันธมิตรมากเท่านั้นแต่มีไม่มากนักที่พวกเขาจะลงมาสู้ด้วย หวังหลินไม่ได้ปลดปล่อยจิตสังหารอันใดแต่กลับเป็นเล่ยจี เด็กหัวโตและต้าซานที่เต็มไปด้วยจิตสังหารเข้มข้นพวกเขาพุ่งนำทางออกไปข้างหน้าดุจกระบี่แหลมคม ขณะอยู่ระหว่างทางหวังหลินเฝ้ามองรอบด้านไปด้วยรอบด้านอันคุ้นเคยทั้งหมดล่มสลาย รอยแยกอวกาศหวิดหวิวทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าเขตตะวันตกตอนนี้ดุจทะเลทรายอ้างว้าง ทว่ารอยแยกเบื้องหน้าหวังหลินเคลื่อนไปด้านข้างด้วยพลังลึกลับบางอย่าง หากเซียนเฒ่าในขั้นที่สองระดับชำระสวรรค์ได้เห็นสิ่งนี้พวกเขาคงตกตะลึง นี่มันคือสัญญาณของการเริ่มควบคุมกฎแม้พวกเซียนสองสวรรค์จะเข้าใจกฎ แต่การเข้าใจและควบคุมเป็นสิ่งที่แตกต่างกันอย่างมาก การควบคุมกฎเป็นสิ่งที่มีเพียงเซียนขั้นชำระสวรรค์เท่านั้นที่จะทำได้หวังหลินไม่ได้บรรลุขั้นชำระสวรรค์แต่ด้วยการช่วยเหลือของลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า เขาจึงมีเศษเสี้ยวกลิ่นอายคล้ายกับเซียนขั้นชำระสวรรค์ถึงแม้จะเจือจางอยู่มาก ขณะนั้นเองสตรีสุดสวยนางหนึ่งสวมชุดสีม่วงเหาะเหินท่ามกลางดวงดาวด้วยรอยยิ้มเจ็บปวด แสงกระบี่ของนางเจือจางราวกับจะฟุบลงได้ทุกขณะด้านหลังเป็นกลุ่มเซียนฝ่ายพันธมิตรอยู่หนึ่งกลุ่มท่ามกลางพวกเขามีชายวัยกลางคนรอยยิ้มเย้ยหยันกำลังไล่ตามนางอย่างรวดเร็ว นั่นนางหวังหลินสามารถมองเห็นนางจากระยะไกลด้วยสัมผัสวิญญาณได้ทันที ตอนที่เก้าร้อยสิบแปดโจเทียนหนึ่ง ซื่อจือเฟิงกัดริมฝีปากเดิมทีนางเข้ามาดาราจักรพันธมันทเซียนซีนพร้อมกับตระกูล ทว่านางถูกพลังระเบิดมหาศาลก่อนหน้านี้และถูกพัดพาออกไปไกล ซึ่งทำให้นางแยกจากตระกูลตัวเอง หลังจากตั้งหลักตัวเองได้นางก็ได้เห็นเหล่านักฆ่าเลวทราม ร่างซื่อจือเฟิงช่างเย้ายวนจนทำให้เหล่าเซียนพันธมิตรสนอกสนใจบางคนถึงกับไล่ตามนางทันที ซื่อจือเฟิงกัดฟันนั่นหลบหนีด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ทว่าด้วยผลกระทบจากก่อนหน้านี้ทำให้นางบาดเจ็บ รวมถึงการเร่งรีบหนีทำให้นางบาดเจ็บแย่ลงกว่าเดิม ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งตบกระเป๋าด้วยสีหน้าเยาะเย้ยนำเข็มสีทองเล่มหนึ่งออกมา โยนเข็มเล่มนั้นพุ่งตรงเข้าใส่ซื่อจือเฟิง นางจะกลายเป็นเตาหลอมเซียนคนที่สิบเก้าของข้าฮ่าฮ่าข้าไม่เคยลิ้มรสสตรีฝ่ายทุกชั้นฟ้ามาก่อน ดูเหมือนข้ามาที่นี่ไม่เสียเปล่าชายวัยกลางคนหัวเราะกระบี่ใต้ฝ่าเท้าเคลื่อนไหวเร็วยิ่งกว่าเดิม เมื่อเห็นเข็มทองกำลังจะแทงใส่กลางหลังซื่อจือเฟิงหันกลับมาทันทีและสร้างผนึก พลันเกิดแสงสีเงินกระพริบว่าพยายามหยุดเข็มทองเอาไว้ ทว่าเข็มทองแข็งแกร่งเกินไปวินาทีที่มันสัมผัสแสงสีเงินซื่อจือเฟิงรู้สึกถึงแรงกระทบรุนแรง นางกระอักโลหิตและถูกผลักดันถอยหลัง ใบหน้าซีดเซียวไร้สีเลือด ชายวัยกลางคนหัวเราะพลางเข้าไปใกล้อย่างรวดเร็วทว่าขณะที่กำลังคว้าตัวซื่อจือเฟิงนั้น เสียงเย็นเยียบดังสะท้อนออกมา ถอยไป คำพูดเรียบง่ายสองคำ แต่ในหูชายวัยกลางคนราวกับเส้นสายฟ้านับหมื่นกระเบิดในครั้งเดียวกึกก้องในความคิด ระดับบ่มเพาะของชายวัยกลางคนไม่ได้สูงนักถึงจะสูงกว่าซื่อจือเฟิงแต่ไม่ได้มากนัก วินาทีนี้ร่างชายวัยกลางคนสั่นเทารู้สึกแค่เพียงเสียงพึมพำในหูราวกับเขาถูกแยกตัวออกมาจากโลก เสียงที่ได้ยินคือเสียงหัวใจตัวเองกำลังเต้นเร็วดุจรัวกลอง เสียงที่เข้าไปในหูราวกับกระบี่แหลมคมทิ่มแทงผ่านร่างกายราวกับมันมีพลังทำลายล้างบรรจุเอาไว้ เปลี่ยนเขาให้หน้าซีดและกระอักโลหิต เขาก้าวถอยโดยไม่รู้ตัววินาทีนั้นคลื่นมหึมาพัดอยู่ในจิตใจชายวัยกลางคน ผสมผสานความหวาดกลัวไร้ก้นบึ้ง รู้สึกว่าตัวเองสูญเสียการควบคุมร่างกายอย่างชัดเจน ราวกับมีความต้องการหนึ่งเข้าไปในร่างผ่านโสตประสาทและคุมร่างเขาให้ล่าถอย ราวกับเขาต้องเชื่อฟังความต้องการนั้นและหากต่อต้านมันเพียงเล็กน้อยคงตายโดยไม่มีหลุมฝังศพ เป็นครั้งแรกที่ชายวัยกลางคนรู้สึกเช่นนี้เจหวาดกลัวยิ่งไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นและไม่กล้าต่อต้านอีกเลย ความต้องการนั้นคล้ายได้เปลี่ยนแปลงกฎในโลกซึ่งทำให้ชายวัยกลางคนกระอักโลหิตออกมาอีก เขาไม่ใช่เพียงคนเดียวเท่านั้นแต่เซียนรอบด้านที่กำลังไล่ตามซื่อจือเฟิง ต่างก็ตกอยู่ในอาการย่ำแย่ยิ่งกว่าชายวัยกลางคนบางคนถึงกับบังคับให้ล่าถอยต่อเนื่อง ดูเหมือนพายุยักย้ายก่อตัวเบื้องหน้าซื่อจือเฟิงและพัดพาพวกเขาให้ถอยกลับไปขณะที่พวกเขาถอยกลับ พลันเกิดเสียงประตูดังขึ้นร่างใครที่ไม่สามารถทนได้พลันตายทันทีและร่างกายแตกสลาย โลหิตจำนวนมากไหลออกมาแต่เป็นเรื่องเล็กน้อยนักท่ามกลางดวงดาว แม้กระทั่งวิญญาณดั้งเดิมแต่ละคนก็ไม่สามารถหนีรอดได้และแยกตัวออกมาจากร่างกาย วิญญาณพวกนั้นไม่สามารถเข้าสู่วัฏจักรแห่งการเกิดใหม่และถูกบังคับให้ออกมาจากอวกาศ พวกมันเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงสีดำลอยเข้าไปในร่างหวังหลินและถูกผนึกไว้ในนรกสิบแปดชั้น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรวดเร็วจนซื่อจือเฟิงตกตะลึงนิ่งอึ้งไปชั่วขณะเบื้องหน้าสายตาคือร่างที่นางหลงรักสุดหัวใจ เขากำลังเดินหานางอย่างช้าๆหวังหลินจ้องมองเหล่าเซียนที่กำลังหลบหนีด้วยสายตาสงบนิ่ง คำพูดที่เขาเพิ่งเอ่ยออกมาแฝงกฎที่เพิ่งรู้แจ้งไว้ด้วยซึ่งคำพูดนั้นเปลี่ยนกลายเป็นพลังแห่งอำนาจ ชายวัยกลางคนเผยสายตาตกตะลึงและหวาดหวั่น ราวกับมีเสียงร่ำร้องในหัวบอกเขาว่านี่คือผู้ทรงอำนาจแห่งฝ่ายทุกชั้นฟ้า แต่อย่างไรเขาก็ไม่สามารถเอ่ยเสียงใดออกมาจากปากได้เพราะร่างกายแตกสลายระหว่างกำลังถอย ระดับของเซียนผู้นี้เล็กน้อยต่อหน้าหวังหลิน เหมือนตอนที่อยู่ในดินแดนวิญญาณปีศาจ ตอนที่เจ้าเศษสมานสามารถทำให้ร่างหวังหลินแตกสลายได้เพียงแค่พ่นลมหายใจ ตอนนี้หวังหลินบรรลุระดับเดียวกับเจ้าเศษสมานเมื่อตอนนั้นแล้ว วิญญาณของชายวัยกลางคนลอยออกมาและสูญสลายอย่างรวดเร็วขณะที่กำลังจะตาย เสียงหญิงสาวนางหนึ่งดังออกมาจากความว่างเปล่า เจ้ากู้ควรต่อตำแหน่งเทพสายฟ้าแห่งฝ่ายทุกชั้นฟ้าจริงๆซิ่วมู่วินาทีที่น้ำเสียงหญิงสาวปรากฏ คนผู้หนึ่งก็มาถึงจากดวงดาวห่างไกลเขาดูเหมือนชายวัยกลางคนใบหน้าสีเข้ม เบื้องหลังคือเงาทมิฬนับไม่ถ้วนคล้ายผ้าคลุมยาวแพร่กระจายไปทั่วดวงดาว คนที่พูดขึ้นมาคือเซียนหกนิ้ว น้ำเสียงเขาเข้าไปในความว่างเปล่าจากนั้นดวงวิญญาณชายวัยกลางคนก็หนีออกมาจากอำนาจหวังหลินได้วิญญาณดวงนั้นหยุดแตกสลายและหลบหนีอย่างรวดเร็ว มันเหลือดวงวิญญาณมากกว่าครึ่งและอ่อนแอมากราวกับจะแตกดับได้ทุกเมื่อ ดวงวิญญาณชายวัยกลางคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและกำลังจะหลบหนี หวังหลินโบกสะบัดแขนขวาอย่างลวกๆสายลมกรรโชกพลันเกิดขึ้นเบื้องหน้า เปลี่ยนกลายเป็นตัดสวรรค์นับไม่ถ้วนจนผสานเป็นหนึ่งเข้าด้วยกันไล่ตามดวงวิญญาณที่กำลังหลบหนี เซียนหกนิ้วเผยรอยยิ้มแปลกประหลาดและชี้แขนขวาออกไปเช่นกัน เงานับไม่ถ้วนด้านหลังพุ่งออกไปเข้าหาตัดสวรรค์ของหวังหลิน ทั้งสองคนเริ่มต่อสู้กันโดยมีชีวิตของดวงวิญญาณดั้งเดิมเป็นเดิมพัน เมื่อตัดสวรรค์และเหล่าร่างเงานับไม่ถ้วนเข้าปะทะกันใกล้กับดวงวิญญาณดั้งเดิม พวกมันทำให้เกิดการระเบิดสั่นสะเทือนสวรรค์หลังจากหวังหลินพอจะรู้แจ้งเศษเสี้ยวแห่งกฎได้เล็กน้อย พลังอำนาจตัดสวรรค์เพิ่มพูนขึ้นมหาศาล ก่อนหน้านั้นหวังหลินใช้มันโดยไม่รู้ตัวและไม่เข้าใจกฎ ตัดสวรรค์จึงไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้แต่ตอนนี้มันต่างกันออกไป ตัดสวรรค์สามารถตัดกฎได้ทั้งหมดขณะที่มันพุ่งออกไป เงาร่างทั้งหมดที่เชื่อมต่อกันจึงพังทลายและแตกสลายทันที พริบตาเดียวร่างเงาทั้งหมดก็แตกสลายตัดสวรรค์พุ่งตรงเข้าใส่ดวงวิญญาณดั้งเดิม เซียนหกนิ้วสีหน้าเปลี่ยนไปพ่นลมหายใจเย็นก่อนจะก้าวเท้าแขนขวาสร้างผนึก เงาด้านหลังควบแน่นและพริบตานั้นพวกมันทั้งหมดก็ผสานกันกลายเป็นก้อนทรงกลมสีดำเล็กๆกลิ่นอายสั่นสะเทือนจิตใจโผล่ออกมาจากก้อนทรงกลมนั้นและห่อหุ้มทั่วบริเวณ ก้อนสีดำลอยออกไปด้วยความรวดเร็วเข้าหาตัดสวรรค์ มันดูเหมือนมันจะสามารถทะลุผ่านมิติและเข้าใกล้ตัดสวรรค์ในพริบตา เซียนหกนิ้วหัวเราะและสะบัดแขนส่งพลังรุนแรงขึ้นมาใกล้วิญญาณดวงนั้น มันถูกกวาดผ่านและผลักออกไปไกลพริบตาเดียวก็หายไปพร้อมกับดวงดารา ไม่มีใครจะฆ่าคนที่ฆ่าทาสวิญญาณโจเทียนต้องการช่วยเหลือได้ หวังหลินท่าทางปกติไม่แม้แต่จะมองโจเทียนเขายกขาขึ้นมาและก้าวเท้า ปรากฏระลอกคลื่นและหายตัวไป ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้โจเทียนตกตะลึงแต่หลังจากนั้นรูม่านตาพลันหรี่แคบ ห่างออกไปไกลดวงวิญญาณดั้งเดิมไม่สับสนอีกแล้วและเต็มไปด้วยความสุข ขณะที่มันกำลังพุ่งไปท่ามกลางดวงดาวหวังหลินก้าวเท้าออกมาจากอากาศเบาบาง แขนขวากำปั้นโยนออกไปเกิดเสียงดังปังตามมาด้วยระลอกคลื่นแพร่กระจายผ่านอวกาศ สลายไปซะ ดวงวิญญาณดั้งเดิมสั่นสะท้านรุนแรงคล้ายกับเปลี่ยนกลายเป็นมนุษย์ทรายและแตกสลายภายในพายุ ดวงตาโจเทียนส่องสว่างพร้อมกับจ้องหวังหลินแสงประหลาดในแววตายิ่งรุนแรงมากขึ้น ยกแขนขวาขึ้นมาชี้ใส่ซื่อจือเฟิงซึ่งกำลังเฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมด ร่างเงาจำนวนมากลอยออกด้านหลังโจเทียนพุ่งเข้าใส่ซื่อจือเฟิง เจ้าอยากจะช่วยชีวิตนางแต่ข้าไม่ยอมให้เจ้าทำสำเร็จ น้ำเสียงสตรีของโจเทียนดังกึกก้องร่างเงาเข้าใกล้ซื่อจือเฟิง ซื่อจือเฟิงใบหน้าซีดและรีบถอย โจเทียนยิ้มพลางสังเกตสีหน้าท่าทางของหวังหลินอย่างละเอียด ทว่าเขาไม่เห็นว่าหวังหลินจะมีใบหน้าโกรธหรือทุกข์ใจอันใด ตั้งแต่ต้นจนจบหวังหลินสงบนิ่งดุจสายน้ำพร้อมกับเฝ้ามองการกระทำของโจเทียน หวังหลินมองโจเทียนด้วยใบหน้าเย็นเยียบไม่เปลี่ยนท่าทีและก้าวเท้าออกไป โจเทียนรีบถอยโดยไม่ลังเล ระลอกคลื่นปรากฏด้านข้างซื่อจือเฟิงหวังหลินก้าวเดินออกมาและโยนกำปั้นใส่ ร่างเงาพวกนั้นแตกสลายทันที ข้าไม่สนว่าเจ้าอยากจะฆ่านางหรือไม่แต่ไม่ใช่เบื้องหน้าข้าหวังหลินเอ่ยเสียงเรียบ เมื่อเขาเอ่ยจบพลันพุ่งเข้าหาโจเทียนด้วยแววตาเต็มไปด้วยจิตสังหาร โจเทียนเหยียดยิ้มฝ่ามือสร้างผนึกชี้ใส่ความว่างเปล่า ร่างเงาจำนวนมากควบแน่นด้านหลังกลายเป็นขวานสีดำเบื้องหน้า โจเทียนคว้าเอาไว้และโยนใส่อย่างโหดเหี้ยม กลืนกินหมื่นวิญญาณโจเทียนร้องตะโกนขวานยักย้ายพุ่งเข้าใส่หวังหลินตรงๆหวังหลินก้าวเท้าออกมาและโยนกำปั้นเข้าใส่ เกิดเสียงดังสนั่นพร้อมกับขวานยักษ์ย้ายแตกสลายทันทีกลายเป็นร่างเงานับไม่ถ้วน เงาพวกนั้นกระจัดกระจายและพุ่งใส่หวังหลินจากทุกทิศทาง หวังหลินชี้นิ้วขึ้นไปท่าทางสงบนิ่งสายฟ้ารวมตัวกันจากอวกาศภายในรัศมีห้าพันลี้ รวมตัวกันมาที่นี่ทันที รอบด้านกลายเป็นทะเลสาบสายฟ้า ตอนที่เก้าร้อยสิบเก้าโจเทียนสอง เสียงดังสนั่นทั่วบริเวณประกายสายฟ้าตกลงมาเบื้องหน้าหวังหลิน ร่างเงามายานับหมื่นแตกสลายทั้งหมด แววตาโจเทียนกระพริบว่าฝ่ามือสร้างผนึกชี้ใส่ระหว่างคิ้ว เส้นสีดำปรากฏขึ้นมาพร้อมส่งเสียงตะโกนวิญญาณข้า วินาทีที่เขาเอ่ยคำนั้นออกมาร่องรอยสีดำดูเหมือนออกมาจากใบหน้า แหวนสีดำปรากฏเหนือศีรษะและแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว มันเร็วมากและเข้าใกล้ร่างหวังหลินในพริบตาหวังหลินไม่ได้หลบเลี่ยงแต่เข้าไปใกล้บนร่างโจเทียน วินาทีที่วงแหวนสีดำสัมผัสร่างหวังหลินมันกลายเป็นเส้นได้บางๆนับไม่ถ้วนและเข้าไปในร่าง ทว่าก่อนที่มันจะเข้าไปลึกได้มากกว่านี้ทั้งหมดแตกสลายด้วยการสั่นสะท้านจากหวังหลิน ความเร็วหวังหลินไม่ได้ช้าลงไปเลยเขามาถึงเบื้องหน้าโจเทียนและส่งกำปั้นออกไป โจเทียนหน้าเปลี่ยนสีพลางตบกระเป๋าและล่าถอยไปด้วย ลำแสงสีม่วงปรากฏขึ้นในฝ่ามือและบดขยี้มันทันทีลำแสงสีม่วงล้อมรอบร่างเขาโดยพลัน แสงสีม่วงแตกสลายเกิดเสียงประตูดังกึกก้องโจเทียนถอยร่างเร็วยิ่งกว่าเดิม ขณะที่โจเทียนล่าถอยหวังหลินก้าวเท้าและผสานเข้ากับโลก ปรากฏตัวอีกครั้งด้านข้างโจเทียนและถีบเท้าขวาออกไป ฝ่าเท้าเร็วมากจนเกิดเสียงดังปังคล้ายจะทำให้ดวงดาวแตกกระจายมันร่อนลงบนร่างโจเทียนในพริบตา ร่างโจเทียนแตกสลายสิ้นเสียงดังปังเปลี่ยนกลายเป็นหมอกโลหิตแต่เสียงหัวเราะดังออกมาจากอากาศ เงาสีม่วงพุ่งออกมาเข้าหาหวังหลินทันที ข้าโจเทียนจะยึดร่างนี้เองน้ำเสียงหญิงสาวดังกึกก้อง เงาสีม่วงพวกนั้นเข้าไปในร่างหวังหลินอย่างบ้าคลั่งทันทีและพุ่งเข้าหาวิญญาณเขา ทว่าขณะที่ร่างเงาพวกนี้เข้าใกล้ดวงวิญญาณหวังหลินวิญญาณหวังหลินพลันลืมตาขึ้นมา เกราะหนังเทพโบราณปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณที่ผสานเข้ากับวิญญาณหวังหลิน ก่อตัวเป็นพลังสะท้อนกลับอย่างรุนแรง วินาทีที่ร่างเงาพุ่งเข้าไปครอบงำวิญญาณหวังหลิน มันจึงชนเข้ากับพลังสะท้อนกลับจึงเกิดเสียงกรีดร้องโหยหวนราวกับเงาเหล่านี้เจอเข้ากับศัตรูทางธรรมชาติ และต้องการออกไปจากร่างหวังหลิน ทว่าขณะที่พวกมันกำลังจะพุ่งออกไปวิญญาณหวังหลินก็มาถึงวิญญาณมังกรสายฟ้าโบราณอ้าปาก และสูดเข้าไปทันทีเงาบางส่วนไม่สามารถหนีรอดได้และถูกหวังหลินกลืนเข้าไป ตอนนี้หวังหลินถูกล้อมรอบด้วยควันสีม่วง ควันสีม่วงพุ่งออกมาจำนวนมากและควบแน่นกลายเป็นร่างมายาห่างจากเขาไปร้อยฟุต จงมาให้ข้าใช้ทดสอบพลังของวิชาเสียดีๆแขนขวาหวังหลินสร้างผนึกและเอ่ยท่าทีนิ่งๆใส่เวท เศษเสี้ยวพลังเทพต้นกำเนิดโผล่ออกมาจากแกนเทพของหวังหลินและรวมกันในแขนขวา ก่อตัวเป็นก้อนแสงสีทองโยนออกไปจุดสีทองเต็มไปทั่วโลกทั้งใบ พริบตานั้นทั้งอวกาศสั่นสะท้านจุดแสงนับไม่ถ้วนเปลี่ยนกลายเป็นร่างเงามายา นี่คือครั้งแรกที่หวังหลินใช้วิชาสายเวทเงาทั้งหมดพวกนี้คือคนที่ถูกหวังหลินสังหาร พวกเขาไม่สามารถเข้าไปในวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ได้และถูกจองจำในนรกสิบแปดชั้น เมื่อพวกเขาปรากฏตัวขึ้นตอนนี้กลิ่นอายอาฆาตรุนแรงมหาศาลเต็มไปทั่วโลก ทุกคนที่ถูกหวังหลินสังหารต่างก็เต็มไปด้วยความอาฆาตสั่นสะเทือนสวงสวรรค์ โจเทียนจ้องมองทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องหน้าความคิดสั่นสะท้านสายตาตกตะลึง แม้ว่าร่างเงาพวกนั้นไม่สามารถคุกคามโจเทียนได้พวกมันบางส่วนทำให้เขาอ้าปากค้าง มีคนผู้หนึ่งถูกหมอกสีดำล้อมรอบและใบหน้ามืดมันบางครั้งร่างนั้นก็เผยตัวเอง และปลดปล่อยสัมผัสอาฆาตรุนแรงเกิดความผันผวนออกมาจากเขาด้วย เซียนขั้นส่องสวรรค์หลังจากมองไปรอบๆโจเทียนจึงมีสีหน้ามืดมน รอบด้านมีวิญญาณเทพนับร้อยดวงพลังปราณสวรรค์มหาศาล แรงอาฆาตแค้นควบรวมกันจนสามารถสังหารทั้งสวรรค์ วินาทีที่โจเทียนเห็นเหล่าเทพพลันไม่เชื่อสายตาตัวเองและร้องออกมานี่นี่มันวิญญาณของเหล่าเทพ เขาใช้ชีวิตเรียนรู้เต๋าแห่งวิญญาณ ดังนั้นจึงดูออกได้ทันทีเพียงแค่ชำเลืองมอง ยังมีวิญญาณตระกูลเหยาที่ปลดปล่อยจิตสังหารมือหมาอีกด้วย นี่มันวิชารูปแบบไหนกันน่าหวาดกลัวเกินไปแล้วสามารถจองจำวิญญาณมากๆและไม่ยอมให้พวกมันเข้าสู่วัฏจักรแห่งการเกิดใหม่นี่มันวิชามารชัดๆฉากเหตุการณ์นี้ทำให้ความคิดโจเทียนสั่นเทาและทำให้เขาตกใจอย่างขีดสุด อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้เขาจนปัญญาจริงๆเขาได้ยินเสียงคำรามคล้ายอสูรออกมาจากเงาจำนวนมากพวกนั้น เงาทั้งหมดดูเหมือนหวาดกลัวอย่างยิ่งและเปิดเส้นทางออกมา หมอกแดงพุ่งตัวออกมาไม่มีเงาไหนกล้าขวางกั้นหมอกสีแดงหมุนปั่นเผยเป็นร่างคนผู้หนึ่ง คนผู้นี้ลักษณะวัยกลางคนผมสีแดงเข้มใบหน้าดุดัน สัมผัสจิตสังหารมิอาจอธิบายได้กำลังแพร่กระจายออกมาจากร่างกายราวกับต้องการย้อนทวนสวรรค์ วินาทีที่ชายผมแดงปรากฏตัวขึ้นมาโจเทียนตกตะลึงไปชั่งจังหวะ จากนั้นเกิดความหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน บรรพชนโลหิตแห่งดาวเทียนหยุนหนังศีรษะโจเทียนด้านชาและถอยร่นโดยไม่ต้องคิด เขาละทิ้งความคิดสังหารซื่อมู่ไปแล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทำแต่เขาทำไม่ได้ แม้เขาจะเป็นเซียนส่องสวรรค์ระดับกลางซื่อมู่ผู้นี้ประหลาดเกินไป จากความเข้าใจของเขาจึงรู้ได้ทันทีว่าอีกฝ่ายต้องสังหารคนพวกนั้นด้วยตัวเอง เพื่อจองจำวิญญาณจนนำมาใช้ได้ และเขายังรู้จักบรรพชนโลหิตด้วยความตกตะลึงนี้ทำให้จิตใจขี้ขลาดขึ้นมาทันที บรรพชนโลหิตเป็นเซียนขั้นชำระสวรรค์แต่เขาก็ถูกซื่อมู่ฆ่าข้าไม่สามารถต่อต้านเขาได้เลยข้าต้องรีบหนี หวังหลินชี้ไปที่โจเทียนและเอ่ยเย็นเยียบนำมันเข้าไปในนรกสิบแปดชั้น สิ้นเสียงเอ่ยเสียงคำรามบ้าคลั่งโผล่ออกมาจากเหล่าดวงวิญญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรพชนโลหิตล้อมรอบด้วยหมอกแดงมหึมาเข้าใกล้โจเทียนทันที โจเทียนใบหน้าซีดและถอยกลับทว่าวินาทีนั้นสมาชิกตระกูลเหยาและเหล่าเทพนับร้อยก็ล้อมรอบเขา พวกเขาปิดเส้นทางหลบหนีของโจเทียนอย่างสมบูรณ์ เศษเสี้ยวดวงวิญญาณนับไม่ถ้วนล้อมรอบด้านนอกด้วยพวกมันทั้งหมดปลดปล่อยคลื่นเสียงกรีดร้องออกมา แววตาโจเทียนแทบบ้าคลั่งเขาใช้ชีวิตเรียนรู้เต๋าแห่งวิญญาณและวินาทีนี้จึงพลันปล่อยเสียงร้องคำราม ฝ่ามือสร้างผนึกชี้ใส่หน้าอกตัวเองร่างกายแตกสลายเงามายานับไม่ถ้วนลอยเหาะเหินไปทุกทิศทาง ตั้งแต่ที่เต๋าวิญญาณของโจเทียนเกือบบรรลุระดับสมบูรณ์เขาจึงไม่มีร่างกายอีกต่อไป กระทั่งวิญญาณดั้งเดิมยังผสานเข้ากับดวงวิญญาณการทำเช่นนี้ทำให้เขาแสดงกระบวนท่าสังหารได้อย่างเต็มที่แม้จะมีคนระดับบ่มเพาะสูงกว่าเขาหากไม่ระมัดระวังตัวเองก็จะถูกเขาลอบโจมตี ทว่าเขาสาปแช่งอยู่ในใจเดิมทีต้องการครอบครองหวังหลินแต่เนื่องจากเกราะหนังเทพโบราณเขาจึงถูกขับไล่ และบาดเจ็บเล็กน้อยปกติแล้วมันจะไม่เป็นปัญหาอะไรนักแต่ไม่คาดคิดว่าวิญญาณดั้งเดิมหวังหลินจะดูร้าย และกลืนกินวิญญาณเขาตรงๆเป็นผลให้เขาต้องล่าถอยแต่ขณะที่ออกมาจากร่างหวังหลินและกำลังจะใช้วิชาของตัวเอง เขาก็เห็นวิชาหนึ่งที่ทำให้หมดความคิด วินาทีนั้นจิตใจกระวนกระวายแบ่งร่างออกเป็นเศษเสี้ยวนับไม่ถ้วนและต้องการหลบหนี ทว่าบรรพชนโลหิตยิ้มเยาะเขาถูกล้อมด้วยหมอกโลหิตพร้อมกับเหล่าเทพนับร้อยและสมาชิกตระกูลเหยา เสียงกรีดร้องโหยหวนดังระงมบรรพชนโลหิตดูเหมือนจะกลายเป็นอสูรดั้งเดิม คว้าร่างเงาของโจเทียนจำนวนมากและลากเข้าไปในสายหมอก เหล่าเทพรอบด้านทำเช่นเดียวกันพริบตานั้นร่างเงาทั้งหมดของโจเทียนก็ถูกจับได้ไม่มีตัวไหนหนีพ้น